เจ้าของที่นิมนต์พระอาจารย์โตเชิญต้นตะเคียนหลังให้โชค 6 งวดติดวันที่ 25 มิถุนายนที่ทุ่งนาของนายสมบัติเจริญทรัพย์เจ้าของโรงงานน้ำแร่ที่จังหวัดเชียงใหม่ได้นิมนต์พระอาจารย์โตเจ้าอาวาสวัดพระบาทปางแฟนอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นำน้ำนิมนต์ดอกไม้ธูปเทียนทำพิธีอัญเชิญต้นตะเคียนทองออกจากที่นาของนายสมบัตินายสมบัติกล่าวว่าหลายปีก่อนตนนำรถไปไถปรับดินในที่นาขยายโรงงานน้ำแร่พอพบว่ามีต้นตะเคียนก็นำดอกไม้ธูปเทียนแจ้งบอกจะขอย้ายไว้ในบ่อดินที่ขุดไว้ที่อยู่เดิมจากนั้นเพื่อนบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านทราบข่าวก็มาดูต้นตะเคียนและนำไปซื้อเลขทะเบียนรถและนำไปซื้อเลขทะเบียนรถยกที่ย้ายต้นตะเคียนคือเลข 823322 ซื้อเลขทะเบียนรถของตนที่จอดอยู่ในบ้าน 6503 ชาวบ้านนำไปซื้อเลขถูกกันจำนวนหลายคนและถูกกันติดต่อกันถึง 6 งวดติดๆแต่ที่ผ่านมาในช่วงที่พบตะเคียน 2-3 ปีมานี้ตนก็ซื้อลอตเตอรี่ทุกงวดแต่ไม่เคยถูกเลยซึ่งในคราวนี้หลังจากทำพิธีเสร็จหลังจากการย้ายต้นตะเคียนชาวบ้านก็นำดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองและแป้งฝุ่นขอพรทันทีก็พบเลขเด็ดแตกต่างกันออกไปเช่นเลข 25 และ 36 จากนั้นก็ยังมองไปที่ทะเบียนรถยกที่ขนย้ายต้นตะเคียนซึ่งในวันนี้เป็นรถคันเดียวกับที่ย้ายในทุ่งนาของนายสมบัติคือหมายเลข 823322 และลูกศิษย์บางคนที่มาทำบุญที่วัดพระบาทปางแพนเลขทะเบียนรถใหม่ป้ายแดงมาจากอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ก็มีเลขสวยก็คือหมายเลข 3238 ซึ่งเลขเด็ดในงวดนี้ที่ชาวบ้านจะนำไปซื้อก็คือเลข 2536 82 33 22 และ 3238 ฟังอีกครั้งนะคะ 2536 82 33 22 32 และ 38 ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ